ผลบอลอุ่นเครื่องครับ ที่ญี่ปุ่นครับ เมื่อสองวันก่อนนะฮะ ปรากฏว่าเวลกาตาเซนไดครับ เจ้าภาพเออเจ้าบ้านนะฮะ แพ้บางกอกเอฟซีจากไทยของเรานะครับ ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เวลกาตาเซนไดนี่เป็นทีมจาก เจ ทู นะครับ ส่วนบางกอกเอฟซีเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากไทยลีกสามขึ้นมามาอยู่ไทยลีกสอง นะ ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะครับ ผมดูเกมเนี่ย บางกอกเอฟซีสู้ไม่ได้นะ ทั้งจังหวะการขึ้นเกมนะ จังหวะครองบอลจังหวะการทรงตัว จังหวะการเลี้ยงตะลุย จังหวะการยิง คือสู้เขาไม่ได้ทุกประการเลยนะครับ เวลาตาเป็นไดเล่นดีดีกว่าเยอะแล้วก็บุกอยู่ข้างเดียวนะ คือโกบางกอกเอฟซีอ่ะเซฟบุตรลุดอ่ะโกคนไทยด้วยนะครึ่งแรกอ่ะ เกือบเสียประตูหลายครั้งนะครับ โชคดีที่ว่าโกโกของเราอ่ะเซฟได้ ทุกลูก แล้วก็มีชนเขาชนคานเนี่ยบ่อยครั้งมากนะครับเกือบเสียประตูแล้ว ส่วนรูปร่างนักเตะของไทยนะครับกับของญี่ปุ่นเนี่ยก็พอๆกันนะฮะความสูงเนี่ยพอๆกันเลยนะดูจากภาพเลยเห็นนะ แต่ว่า balance การทรงตัวของเรา ยังไม่ดีเท่าญี่ปุ่นนะต้องปรับปรุง แก้ไข เพราะเรารับอย่างเดียวเลย แต่เวลาเราบุกขึ้นไปนะทีเดียวโป้งเดียวจอดเลยได้ประตูเลย หรือว่าโค้ชวางแผนมาดีครับ เหมือนตอนที่เล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยนะครับ เราไปดูคอมเมนต์แฟนบอลกันหน่อยเขาว่าไงนะท่านนี้บอกว่าว้าวชนะทีม เจ สอง ซะด้วย คือเราเล่น transition ดีอะครับนั่นเนี่ยป้องเดียวปิดบัญชีเลย ท่านนี้บอกว่าสุดจัดถ้าขึ้นที่หนึ่งต้องทำสนามตัวเองแล้ว เราเป็น partner กับ ทีมเบลกระดาษเซนไดนะครับบางอ่อนทีนะฮะถ้าร่วมกันสร้างสนามนะแล้วตั้งชื่อเป็น ตั้งชื่อญี่ปุ่นคำไปไทยคำน่าจะดีนะผมว่านะเหมือนหุ้นเงินกันนะนะหุ้นเงินกันทำสนาม แล้วก็แลกเปลี่ยนนักเตะกันนะครับมา ไทยก็มาเล่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มาเล่นที่ไทยอย่างเงี้ยดีนะครับเห็นด้วยครับมาที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พบกับ ไต้หวันนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยนะครับพลิกเอาชนะไต้หวันไปสองประตูต่อหนึ่ง ซึ่ง ไต้หวันยิงประตูนำไปก่อนนะครับ แล้วทีมชาติไทยมาได้ประตูตีเสมอจากจุดโทษในนาทีที่แปดสิบสี่นะครับ แล้วสุดท้ายนาทีบาปครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดไทยมาได้ฟรีคิกประตูชัยนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยพลิกชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง แต่ว่ารูปเกมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับรูปเกม ผมดูอะไต้หวันเนี่ยครองบอลได้ ได้แทบทั้งหมดอ่ะ ไทยเราไม่ค่อยมีโอกาสทำบอลสวยๆเข้าไปทำประตูเขาเลยครับ โอ้โหมันมันต้องปรับปรุงนะฮะมันยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขเยอะเลยครับทีมชาติไทยหญิงนะครับมาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันหน่อยบอลท่านนี้บอกว่านักเตะชุดที่เปลี่ยนตัวไปครึ่งหลังเล่นดีเก็บบอลได้จ่ายบอลดีเนี่ยแสดงว่าครึ่งแรกเราเล่นไม่ดีเลยนะฮะ เป็นอย่างที่ผมบอกครึ่งแรก คือแทบตลอดทั้งเกมเราเล่นเล่นแทบ ไม่ได้เลยนะเขาครองบอลอยู่ข้างเดียวท่านนี้บอกว่ามีเกมอุ่นเครื่องบ่อยๆนะครับท่านนายกสมาคม ท่านนี้บอกว่าสองประตูได้จากผู้เล่นตัวสำรองบอลท่านนี้บอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ แฟนบอลท่านนี้บอกฝนตกหนักเลย แฟนบอลท่านนี้บอกสุดยอดเลยครับ ก็ถือแมตช์ต่อไปคือต้องต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไข เรื่องความสามารถเฉพาะตัวนักเตะ นะฝากตรงนี้ด้วยครับ ความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคอ่ะนะมันมันยังสู้ไต้หวันไม่ได้เลย เมืองทองจัดเยาวชน นะครับ ยู สิบสี่ ชื่อว่า Mitsubishi Electric Diamond Cup นะครับโดยเชิญอุราวะเรด ยู สิบสี่ มาเตะ ประกบคู่แข่งกันนะครับและรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับ อัสสัมชัญธนแชมป์เก่าในรายการนี้นะครับในปีที่แล้วมาพบกับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับ ยู สิบสี่ นะครับปรากฏว่า อัสสัมชัญธนโชว์ฟอร์มเหนือครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ อ่ะมาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันหน่อยครับ ท่านนี้บอกว่าเด็กไทยเก่งเสมอญี่ปุ่นถึงแพ้เด็กเขาก็มีวินัยโตขึ้นเราสู้เขาไม่ได้ วินัยความเป็นอยู่หลายๆอย่างเรายังรองเขาอยู่เยอะ ท่านต่อมาบอกเด็กไทยเก่งกับญี่ปุ่นตอนเด็กพอตอนโตมาสู้เขาไม่ได้กับรุ่นอยากเห็นเด็กไทยพัฒนาไปตอนโต ท่านต่อมาบอกเมืองทองต้องไปดูงานอัสสัมชัญธนแล้วครับเด็กไม่มีทักษะอะไรเลย ท่านต่อมาบอกเด็กไทยเราชนะเด็กญี่ปุ่นแฟนบอลท่านนี้บอกตอนโตขอให้ได้แบบนี้สู้ๆน้อง แฟนบอลท่านนี้บอกว่าแข่งเพียงใดเจอสรีระที่ดีกว่าและแข็งแกร่งเท่ากัน คำตอบมันอยู่ในตัวครับอัสสัมชัญธนเล่นดีกว่ามากครับท่านนี้บอกว่าสุดยอดเลยครับส่งชุดนี้ไปแข่งทีมชาติ ได้ไหมครับลองเรียกตัวดูนะเนี่ยหลายๆคนเห็นแววเลยอัสสัมชัญธนนะฮะ แฟนบอลท่านนี้บอกเด็กไทยมีพรสวรรค์เยอะแต่มาตกมาตายกันเพราะขาดวินัยนี่แหละสู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจครับน้องๆแฟนบอลท่านนี้บอกเป็นช่วงวัยที่เด็กไทยไม่เป็นรองเด็กญี่ปุ่น เด็กอุราวะเรดยูสิบสี่ก็คงงงนะฮะว่ามามาปีนี้เอาฝนตกอีกแล้ว <laughs> ปีที่แล้วก็ฝนตกหนักนะครับแข่งแข่งได้ไม่ได้เนี่ยน้ำในสนาม เจอแฉะเจิงนองนะครับมาปีนี้เขาก็งงเลยว่าฝนตกอีกแล้ว ก็เราเชิญเขามาช่วงหน้าฝนนะเนาะส่วน Man of the Match นะครับผู้เล่น เอ็ม วี พี รายการนี้ได้แก่จิรายุรักเลิศผู้เล่นจากอัสสัมชัญธนยูไนเต็ดนะครับ ส่วนผู้เล่นที่รับรางวัล Herald in the Round Award ได้แก่กฤษฎีทัศน์มา จากเมืองทองยูไนเต็ดครับส่วนสโมสรนะครับก็ยังซ้อมเข้มนะครับนำโดยโค้ชจิโน่ครับ พาลูกทีมลงฝึกซ้อม มาที่สนามเมืองทองยูไนเต็ดแล้วนะครับในกรุงเทพนะ ซ้อมเข้มนะครับ โค้ชอิตาลีครับมีปรเมศ อาจวิไล สุชาอุทรา ผู้รักษาประตูครับ ซ้อมหนักครับปรเมศครับ การดีนะฮะ นี่เดนิสพุทธยานะครับผม นี่คือทรงชัยทองฉ่ำครับ อ่าจักรพันธ์ ไพสุวรรณครับดื่มน้ำอยู่นะ โค้ชจิโน่ครับดื่มน้ำร้อนนะฮะร้อนอากาศร้อนเพราะซ้อมสองรอบครับซ้อมเช้ากับซ้อมเย็นนะครับแฟนบอลว่าไงบ้าง แฟนบอลท่านนี้บอกว่าเห็นเสื้อแข่งใหม่แล้วอยากจะบอกว่าเสื้อซ้อม ในภาพยังสวยกว่าอีก เสื้อซ้อมน่าซื้อนะ ซื้อเสื้อซ้อมดีกว่านะครับ ถ้าเรามาบอกขอให้นักเตะยกระดับตัวเองให้เข้มข้น โดยเฉพาะทัศนคติในการซ้อมหนักเพื่อรีดพลังงานออกมาให้เร็วที่สุดแฟนบอลท่านนี้บอกปีนี้ขอเชียร์มันๆนะครับเอาให้ถึงแชมป์ไปเลย แฟนบอลท่านนี้บอกว่ายังหาช่องทางดูถ่ายทอดไม่ได้เลยครับ ซื้อแพ็กเกจครับซื้อแพ็กเกจ พันเจ็ดเก้าเก้าครับ แฟนบอลท่านนี้บอกเห็น energy การซ้อมของโค้ชแต่ละวันรู้สึกมีพลัง ต่างจากโค้ชคนก่อนๆมากมั่นใจว่าด้วยศักยภาพโค้ชและผู้เล่นปีนี้แชมป์อยู่ไม่ไกลแน่ๆติดติด top five ได้นะติด top five ได้ก็พอแล้ว โอเคครับก็ทั้งหมด ใน ข่าวกีฬาของวันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ โอเคหากชื่นชอบมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับ ตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ